ดินจะหลวมมากนะเพื่อนๆ ดินจะหลวมมาก พี่ภรณ์ซื้อเขามาแล้วก็ มาเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งนะคะ เขี้ยวเยอะทุกคน เขี้ยวเยอะมากเพื่อนๆ เขี้ยวเยอะมาก ค้ำคูณค้ำคูณ ดินเราก็สามารถเอาไปตากนะคะทุกคน สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะผ่าหัวของมณีล้อมเพชรนะคะบอนเทพบอนแรแห่งปี นี่เลยน้องสวยมาก แม่พันธุ์ที่พี่ภรณ์รับมานะคะถ้าราคาปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ 50,000 นะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภรณ์รับมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะ น้องสวยมาก ค่ะ มาดูหัวเขานะคะพี่ภรณ์ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่า หัวได้อยู่มีเขี้ยวเต็มเลยนะคะทุกคนเขี้ยวเยอะมากนะคะ เขี้ยวเยอะมาก เพื่อนๆมาลุ้นกับพี่ภรณ์นะคะว่า น้องเขาจะ เกิดไหมป้ายสวยไหมหรือจะแผงสวยไหมนะคะสาธุ <laughs> สาธุขอให้สมปรารถนานะคะทุกคนเพื่อนๆรอนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้บอนเทพบอนด่าง บอนเทพแห่งปี ในที่สุดเราก็จะได้มีครอบครัวแล้วนะคะทุกคน น้องสวยมาก มณีล้อมเพชร นะคะ เขาก็จะมาค้ำมาคูณเนาะทุกคน ก็จะมาค้ำมาคูณดูเขี้ยวขึ้น เขี้ยวขึ้นเยอะเลย ดูใบเขา ป้าย แล้วหลอดใหม่น้องก็สวยนะทุกคน หลอดขึ้นใหม่ก็สวย เห็นไหมทุกคน ยังไม่บาน แต่พี่ภรณ์ผ่าก่อนเนาะค่ะ ผ่าก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาก็บานเขาก็สวย วิธีที่พี่ภรณ์ทำนี่น้องเขาจะไม่โทรมเลยนะคะ จะไม่โทรมเลยจะสวย อย่าลืมติดตามนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ภรณ์ไว้ว่าน้องเขาจะให้ลูกสวยไหมนะคะ เนาะ สำหรับคลิปนี้โชคดีนะคะเพื่อนๆ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะค่ะ เอาใจช่วยพี่ภรณ์ด้วยว่า มณีล้อมเพชร เขาจะมาค้ำมาคูณ และแบ่งปัน FC ให้ไปรวยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะทุกคน